เดี๋ยวไปจัดการงานที่เหลือให้เรียบร้อยด้วย
คุณหยุดเลยนะ ที่คุณกำลังว่าอยู่เนี่ยนี่แม่คุณนะ นี่จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
วันนี้เป็นวันครบรอบของเราคุณอยากสั่งอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มไหมจ๊ะ
หืมคุณน่ะรู้ใจฉันอยู่แล้วร้านเนี้ยก็เป็นร้านที่เราทานประจำคุณสั่งเลยก็ได้ค่ะที่รัก
ได้จ้ะแต่วันนี้คุณจะพาผมไปสวัสดีแม่คุณใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะทานให้เสร็จก่อนเราค่อยไปก็ได้
จ้ะ ผมเนี่ยนะอดใจรอเจอแม่คุณไม่ไหวแล้วผมจะไปบอกท่านนะว่าผมเนี่ยรักลูกสาวท่านมากขนาดไหน
<laughs> ค่ะ มาค่ะเข้ามาข้างในก่อน
นี่พ่อหนุ่มใช่ไหม เห็นเจ้าดีดี้พูดถึงบ่อยมากเลย
<laughs> ใช่ค่ะอันเนี้ยหนุ่มแฟนดีดี้เองหนุ่มคะอันเนี้ยแม่ค่ะ
อืม
สวัสดีครับแม่
อืม
แม่ ยืนอยู่ทำไมล่ะไปหยิบน้ำหยิบขนมมาสิแขกมาบ้านนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับแม่ เราเพิ่งกินกันมาเองไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่
แม่ไปเอามาเหอะเอาขนมเค้กที่หนูทำมาด้วยนะ
จ้าลูก
เพราะฉันอยากให้คุณชิมเค้กฝีมือฉันน่ะนะ
ได้จ้ะ
ไปนั่ง
มาแล้วจ้า
ขนมมาแล้ว
ขนมกับน้ำ
นะครับ
นี่แม่
อืม
วันนี้แม่เช็ดโซฟาหรือยัง
ยังเลยวันนี้แม่ยุ่งๆอ่ะทำอะไรหลายๆอย่างก็เลยลืมมาลูก
หนูบอกแม่กี่ครั้งแล้วว่าโซฟาเนี่ยมันต้องพร้อมรับแขกตลอดเวลา แม่นะแม่ เดี๋ยวไปจัดการงานที่เหลือให้เรียบร้อยด้วย
อืมไม่เป็นไรหรอกคุณเดี๋ยวผมลองทานเค้กดีกว่านะ
เป็นไงคะอร่อยไหม
อืมเค้กอร่อยนะเนี่ย
เออหนุ่มเดี๋ยวเย็นนี้อยู่ทานข้าวกันก่อนนะ งั้นเดี๋ยวแม่ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะ
ครับแม่ แม่เขาน่ารักดีนะ
กินขนมต่อ
จ้ะ
ทำเองเลยนะเนี่ย
อืมคุณเก่งนะเนี่ย เออแม่ครับไม่เป็นไรครับแม่นั่งเลยนะแม่นั่งเลยครับ เดี๋ยวผมตักเองครับ มาเดี๋ยวผมตักข้าวให้คุณแม่ก่อนเลย นี่นะครับแม่ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ส้อมครับ
ขอบใจลูก
อ้าว คุณเป็นอะไรอ่ะ หน้าตาดูไม่ค่อยดีเลยไม่หิวเหรอ
นี่ ฉันเป็นแฟนคุณนะ ทำไมไม่ตักข้าวให้ฉันก่อน
โถ ผมก็แค่ตักข้าวให้แม่คุณก่อนจะเป็นไรไปล่ะ
ไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ คุณเห็นแม่สำคัญกว่าฉันเหรอ
นี่คุณคุณน่ะสำคัญสำหรับผมเสมอแต่แม่ของคุณน่ะก็สำคัญสำหรับคุณนะคุณจะมางอนอะไรกับเรื่องแค่นี้เนี่ยฮะ
แม่ ตักข้าวออกไปกินห้องรับแขกได้ไหม หนูจะคุยกับแฟน
จ้ะ
เออแม่ไม่ต้องไปหรอกครับนั่งตรงนี้แหละครับ
แม่ หนูพูดแล้วนะ หนูจะไม่พูดซ้ำสองนะ
จ้ะจ้ะได้ลูกเดี๋ยวแม่เอาไปกินข้างนอกเอง
แม่ก็ตักสิ
นี่คุณ ทำไมคุณพูดกับแม่คุณแบบนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมว่าคำพูดที่คุณพูดเนี่ยมันแรงเกินไปนะครับ
ถ้าคุณยังไม่หยุดพูดเรื่องนี้อีกนะ ฉันจะงอนคุณจริงๆแล้วนะ
อร่อยจัง
แม่ หนูอิ่มแล้ว
นี่คุณเราเก็บเองก็ได้
ไม่ต้องหรอก
อืม
แม่เขาอยากทำก็ให้เขาทำไปสิ คุณจะไปยุ่งทำไมอ่ะ ไปดูซีรีส์กันดีกว่านะ
ไป
เดี๋ยวก่อน แม่
อืม
นั่นอะไร
อะไรอ่ะลูก
ตะกร้าผ้าไงแม่ นี่แม่ฟังหนูไม่เข้าใจเหรอ สั่งเหมือนสั่งขี้มูกอ่ะ ทำไมแม่ไม่ซักผ้า
แม่ลืมอ่ะลูกวันๆแม่ทำงานเยอะแยะหลายอย่างมาก แม่ก็เลยลืม
แล้วพรุ่งนี้หนูจะเอาชุดทำงานที่ไหนใส่ ฮะ ไม่รู้เรื่องเลยแม่เนี่ย
เออ อืม
ไร้ประโยชน์
นี่คุณหยุดเลยนะ ที่คุณกำลังว่าอยู่เนี่ยนี่แม่คุณนะ คุณเข้าใจความหมายคำว่าแม่ไหมฮะ
นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
ตั้งแต่ผมมาที่นี่นะผมยังไม่เห็นคุณทำอะไรด้วยตัวเองเลยคุณใช้แม่คุณตลอดนี่แม่คุณไม่ใช่คนใช้คุณเข้าใจไหม
คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
ผมอยากได้เมียที่ปกติไม่ได้เป็นง่อย คุณเข้าใจใช่ไหม ตลอดเวลาที่เราคบกันเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนิสัยคุณที่แท้จริงก็วันเนี้ยคุณว่าได้ไงคุณด่าได้ไงนี่แม่ของคุณบุพการีของคุณคุณทำได้ยังไงเราเลิกกันเถอะ
ไม่นะ ไม่นะ ฉันไม่เลิกกับคุณนะคุณหนุ่ม
ปล่อยผม
ฉันไม่เลิกกับคุณ
พอ พอเถอะลูกอย่าทะเลาะ
ปล่อยผม
ไม่
กัน
ปล่อยผม เฮ้ยแม่
แม่ แม่
แม่
แม่ แม่ แม่
คุณเห็นไหมคุณทำอะไรลงไป เดี๋ยวผมจะโทรเรียกรถพยาบาลให้คุณถือว่าผมเนี่ยช่วยคุณเป็นครั้งสุดท้ายเราสองคนจบกัน
ไม่นะ ไม่นะคุณนมคุณนม แม่ โอ๊ยคุณนม แม่ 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 หมอบอกว่าแม่ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง แม่ ทำไมแม่ต้องเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะ มันเป็นเพราะหนูใช่ไหมแม่ มันเป็นเพราะหนูใช่ไหมที่หนูใช้ให้แม่ ทำงานบ้านหนักเกินไปอ่ะ แม่ หนูขอโทษนะแม่นะ แม่
ดีดี้
คุณหนุ่ม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเลยนะ คุณเปลี่ยนไปจากเดิมมาก แต่แบบนี้แหละที่ผมต้องการ มันไม่สายเลยนะ ที่คุณจะกลับตัวแบบนี้ เพราะยังไงเนี่ย ผมก็ยังรักคุณ ผมขอดูแลคุณ แล้วก็แม่คุณตลอดไปนะครับ
ฉันก็รักคุณค่ะ